สวัสดีครับอยู่กับช่องรักจริงเกิดครับวันนี้ตรงกับวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แปลงนาแปลงนี้นะครับเป็นแปลงข้าวหอมมะลิกขสิบห้าอยู่ที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ อตอนนี้ข้าวถอดถอดรวงแล้วนะครับ ทีนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียนะครับของการ ไม่ไม่ทำเปียกสลับแห้งครับอ่านี่ครับ ปีเมื่อกี้นี้ผมทำเปียกสลับแห้งนะครับข้าวไม่ล้มนะครับเนี่ยปีนี้ ไม่มีโอกาสที่จะทำเปียกสลับแห้งครับปัญหาก็คือ พอลมพัดมาเป็นลมหนาวลมแรกนะครับของปี ต้นข้าวครับล้มเริ่มล้มแล้วนะครับขนาดว่าผมไม่ได้ขังน้ำมาเยอะนะครับนี่คือข้อเสียนะครับ อันนี้ผมตัดใบไปสองครั้งนะครับแต่ว่าต้นข้าวเวลาเขาแทงยอดขึ้นมาแล้วทีนี้มัน ต้นข้าวก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำออกเอาน้ำออกไม่ได้นะครับฝนตกตลอดนะครับช่วง สิงหากันยานะครับนี่คือข้อเสีย เรามาพูดถึงข้อเสียนะครับทำให้ ผลผลิตของเราเสียหายได้นะครับ นี่นะครับแล้วต้องติดตามกันว่า แปลงนานี้นะครับแปลงนี้นะครับหนึ่งไร่นะครับ ปีเมื่อกี้นี้ผมทำได้หนึ่งตันนะครับ แต่ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้เขาเริ่มถอดรวงแล้วนะครับ ข้าวหอมมะลิกขสิบห้านะครับข้าวเจ้ากลางนะครับบ้านแถวนครพนมเรียกข้าวเจ้ากลางนะครับ สี่ ตุลาคมนะครับเริ่มถอดรวงแล้วนะครับเพราะว่าลมหนาวลมแรกเริ่มมาแล้วนะครับอ่ะฝาก กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตามเรื่องของการการทำนา ยุคใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนยุคใหม่หรือยุคเก่านะครับจะต้องปรับตัวในการทำนานะครับก็เป็นกำลังใจให้คนที่ โดนน้ำท่วมนะครับของผมก็น้ำท่วมนะครับเหลือ ที่นาที่นี้ที่เดียวนะครับที่ยังไม่ท่วมครับคลิปนี้ก็มาพูดถึงข้อเสียของ การไม่สามารถทำเปียกสลับแห้งได้นะครับในช่วงของข้าวแตกกอนะครับทำให้ต้นข้าวไม่แข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงแค่นี้ครับสวัสดีครับ